สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม eFootball อันนี้ก็อัปเดตเป็นฤดูกาลล่าสุดแล้วนะครับ น่าจะ 2025 เรียกฤดูกาลเท่าไหร่เนี่ย ปีเนี้ย 2024 2025 ป่ะ น่าจะใช่นะครับ แล้วเราก็เอา BG ปทุมมาเฉิดฉายกัน BG นี่ทุ่มทุนซื้อนักเตะดังๆเลยนะครับ <laughs> บอกเลยว่า งบเท่าไหร่เนี่ย ทีมนี้โคตรแพง เปสมันไวนะบอกเลย บอกเลยว่ามันไวมาก บุยบุยรู้จักประธานเป้ป่ะ หน้าละอ่อนมาก <laughs> หน้าเนียนกริบ ตอนนี้ BG นำอาร์เซนอลไปแล้วครับ เขาชื่อ แต่ว่าเขาไม่ได้ตั้งชื่อเป็นอาร์เซนอลนะ เอาโลโก้มานะครับ โลโก้กับชุดป่ะเนี่ย ชื่อทีมเขาน่าจะชื่ออะไรเนี่ย กาลิก หรืออะไรสักอย่าง เฮ้ย ชุลมุนติดชึ่ง โอ้โห สนามมันดูกว้างกว่า FC Mobile มากเลยนะครับเนี่ย FC Mobile เหมือนเล่นฟุตซอลป่ะ <laughs> มันเร็วอ่ะ มันแบบ มันดูสนามมันดูแคบกว่านะ เฮ้ย โอ้โห เฮ้ย อย่ามาขวาง นอนนอน นอนนอน อ้าว เกมนี้ฝ่ายตรงข้ามเขาไม่กดดูนะครับ เขาเลือกที่จะไม่กดได้นะ ตรงนี้ควรให้น่าจะเหมือนกับ FC นะ FC นี่ก็คือถ้าคนยิงไม่กดนี่ก็คือแบบว่าต้องดูอะต้องทนดูอะ <laughs> ทนดูความปราชัยของตัวเองอะ แบบบางทีผมโดนยิงเงี้ยแบบเราไม่อยากดูเราก็ต้องทนดูนะครับ ถ้าบางทีคนที่ยิงเราเขาจะดูอะ แต่ผมชอบดูนะ รีเพย์อะ ภาพมันสวยอะ เฮ้ยยะ เต็มข้อ ล่อเต็ม โอ้โห แต่ว่าไม่ตรง บุยบุย สคุย <laughs> พอสคุย หัวทองมาเลย สาดยาวขึ้นไปดิ เกมมันส่งกันไวนะครับ แต่ว่า จังหวะการพลิกอะไรพวกเนี้ย การล็อกอะไรพวกเนี้ย มันจะช้ากว่า FC นะ เพราะฉะนั้นคนที่เล่น FC มาเจอเกมนี้อาจจะเออแดก คนที่แบบเป็นสายล็อกของ FC Mobile อะ ล็อกหลบอะไรเงี้ย สาย skill อะ พอมาเจอเกมเนี้ยแบบ skill มันจะกดคนละแบบนะครับ แล้วก็จะดูแบบ มันจะเลี้ยงหลบได้ยากกว่านิดนึง ไม่นิดอะผมว่า เฮ้ยยะ จะมาแทงทะลุได้ไง ไหลไปยาวๆ แต่ว่า เฮ้ยเนี่ย เสร็จเรา เอ้ยย่าโอ้ย ได้อยู่ ได้อยู่ นั่นนอน นั่นนอน ไปแล้วครับ ครึ่งแรก อ้าว เขาไม่ดูอีกอะ เดี๋ยวครึ่งหลังเราเอาตอเลสลูกรักเราลงดีกว่า ตอเลส เชลซีอะ ที่มาเมื่อไม่นานเนี้ย โอ้โห ใครเนี่ยเมื่อกี้เนี่ย หน้ามึงหล่อจังวะ ด็อกบาร์ป่ะ <laughs> หน้าละอ่อนมาก หนุ่มมาเลยอะ เรียบร้อยครับ เดี๋ยวเราไปเปลี่ยนตัวกัน
Substitution for Arsenal, number 15,
มา
Odegaard. Number 7, Ruben Neves.
นี่
Coming on the field, number 14,
พยายาม พยายาม ปั้น ปั้น เด็กปั้นเรา
Messi.
ไม่ถึง
Substitution.
เฮ้ย จ่ายอย่างนี้ก็ซวยดิครับ น้อนๆ โอ้โห ดีนะกองหลัง กองหลังนี่ต้องหาตัวไวๆเลยนะเกมนี้บอกตรงๆ ถ้าคุณช้านี่ งามไส้ งามไส้ เป็นยังไง อ้าว โอ้โห เลยไม่เห็นหน้าละอ่อนของตอเลสเลยวะ เฮ้ย โดนแล้วไหม เอาเนี่ยครับ เฮ้ย ยังไม่เข้าครับ โคเหนียว เฮ้ยว่ะ เอาว่ะ เฮ้ย เอาเรื่อง เฮ้ยยะ
The attendance for this match was 72,306.
สูตรเดียว กับผมเลยนี่ว่าจ่ายตัดกลางยิง ไหล เรียบร้อย อ้าวไม่ดูอีกแล้ว โอ้โหเมื่อกี้ติดไปสตาร์ทให้หน่อยก็ไม่ได้ กองหลังนี่คือดีมากอ่ะท่านผู้ชม ไวมากอ่ะ กองหลังผมนะ ตอบสนองดีนะครับ ไม่มึนไม่มึน เฮ้ยทะลุว่ะ ยังกลับมาล้วงได้ล้วงได้อ่ะ อะไรครับ แทงไป เอาหลุดดิน้อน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 โอ้โหจะเบียดสู้ไม่ไหว นี่ถ้าเป็นด็อกบาร์นะไม่เหลือว่าผมว่า จังหวะเมื่อกี้เนี่ย มาไม่ทันมาไม่ทันเพื่อนมาไม่ทัน เฮ้ยอย่าเล่นหน้าโกพอแล้วพอแล้วโอ้โหเจอ กองกลางเขาดีอ่ะ อ้าวหลุดเฉยไม่เหลือครับน้อนๆโดนแล้ว คุณไม่ดูผมก็ไม่ดู
There will be 3 minutes added time.
เฮ้ยกรรมการ เฮ้ยเกมนี้มันไม่เป่าเว้ยถ้าเป็น FC มันเป่าไปนานแล้วเนี่ยบวก3นาทีเนี่ย เฮ้ยมันยังไม่เป่าอ่ะคิดดูแล้วกัน ทด3นาทีเหมือน3วิอ่ะถ้าเป็น FC Mobile อ่ะ <laughs> โอเคในที่สุดก็เป่าแล้วเอาละสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า ไปแล้วครับ สวัสดีครับ